Good morning ครับ สวัสดียามเช้านี่ที่นี่ เกาะสีชัง ว้าสุดยอดไปเลยครับ นี่แล้วเช้านี้ก็ไตฟิล์มพาไปลุยน้ำเช้านะ เดี๋ยวเราก็รอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันบรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้นะ วันนี้นะครับเราก็รับบทบาทเป็นคนงานตกปลาเรือไตฟิล์มนะครับ เราจะเอาปลามาขายนะครับ วันนี้ถ้าทะลุเป้า ไตฟิล์มจะจัดโอมากาเสะชุดใหญ่ให้ครับไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ตัวจากเมื่อวาน ไม่ใช่แก้ตัวสิ เมื่อวานเราไปล่าปลาใหญ่ เราไปล่าหูแพมา
วันนี้ล่ะ
วันนี้เราจะไปล่าปลาเล็กครับ วันนี้เอาปลาเล็กมาขาย
อ๋อ เป็น live game นะเป็น live game
เป็นไรเกมครับพอดีทีมงานก็หนีหายไปครับเมื่อวาน
หนีกลับหมดแล้วนะ
ที่เมื่อวานเขากลับกันคือ3คนนั้นอ่ะเขาเมื่อยแขน
<laughs>
ส่วนเรา3คนแห้วอยู่ครับแห้วอยู่
เดี๋ยวจัดใหม่จัดใหม่
เดี๋ยววันนี้ต้องไปแก้มือ
โอเค
เดี๋ยวไปแก้มือเดี๋ยวมาดูผลงานตอนเย็นๆครับผม
มาดูผลงานตอนเย็นๆครับผม
สวัสดีครับ
โอเคครับ บรรยากาศนะเก็บภาพยามเช้าแบบนี้นะไต่รีฟิล์มออกพาออกมาน้ำโคตรเรียบอ่ะอีกแค่ อันนี้เป็นสัมปัญยือนะนี่ โอ้โหดูฮะบรรยากาศกลางทะเลแบบนี้ โคตรเรียบอ่ะไม่เคยได้เห็นแบบนี้นานมากอ่ะไม่มีคลื่นเลยดีกว่านะ ดูนะบรรยากาศเกาะสีชัง
2,000 years later.
หมดไหม วิธีตีแคโรเขาทำยังไงครับนะก็นี่เลยฮะ ตีลงไปปล่อยจมสัก20 วินาทีเพราะน้ำมันเลิก กอช้าๆมันกัดใกล้ นั่นไงโดนแล้วครับโอ้โหครูตูนโดนแล้วฮะ โอ้โหดูฮะ ครูตูนโดนอีกแล้วฮะ อุ้ยโฉบ ไม่โดนฮะโอ้โหกัด3 ทีเลยนะ ลงเบ็ด3 ครั้ง หนอนเบี้ยวอีกแล้วดูลักษณะ เรียบร้อยหนอนเบี้ยว โอ้ โมโหนะหัวร้อนเลยบอกเลย มันกัดปลายโซลิดนี่รู้เลยครับผม
แค่มันว่ายเกี่ยวก็ดุ้งครับ
โอ้ย
เออตัวไหนซุ่มเงียบไว้ซุ่มเงียบซุ่มเงียบไว้ขอซุ่มเงียบ
โยกโยก
ตัวเล็ก
ผมตกปลาเล็กไม่เป็นครับครูโอ้ย
อุ้ยว่าขนาด
ว้าวโอ้ย ตัวใหญ่มาก ถ่ายครับผม มีที่จับไหม
ว่าเลยรอบครั้งแน่วันนี้
ลอกไหมแน่นอน เปิดสายหน้าลอกกัน ครูตูนโดนแล้วฮะ ข้างเรือ มาแล้ว มีเพื่อนไหมล่ะ โอ้ยกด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 
คันแจ็คทำไม่ได้หรอ
กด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  กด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  ยอมแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ สวยๆครับสุดยอดไปเลยครับ
ตัวที่สี่นะครับผม
ดูฮะยื่นมาหน้ากล้องหน่อยฮะ ว้าวสุดยอดไปเลย
2 ตัวโล
2 ตัวโล ยอมแล้วยอมแล้ว
เมื่อเย็นก็ลืมแวะไปซื้อไว้ คิดว่าจะไม่ได้ใช้ไง คิดว่าจะไมโครทั้งวันเลยไง
ชึบโอเคครับ
ตัวแค่นี้นะ
นับหมดแล้วผมโอ้ นับกันสิครับผม เกี่ยวตามาเลยบอกเลยเจาะหัวมาเลย ถูครีมด้วย เดี๋ยวเข้ามือ นี่นะวิธีปลดปลาก็ใช้ ครีมหรือกรรไกรนะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวปลามันสะบัด เราก็จะถูกตัวเบ็ด
แล้วก็โยนปลาลงน้ำ
เราก็โยนลงน้ำเลยตาย นะปึ๊บปึ๊บ
จะบอกว่าคันกูอ่อนสักหน่อยลืม
ปึ๊บปึ๊บโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีน้ำแล้ว สุดยอดเลยครับ ไซส์สวยๆงั้นเลยนะวันนี้ วู้
น้ำมุนบอกเมื่อวานทำไม
ไม่ไปเจออย่างนี้ <laughs> เสียดายแทนนะน้ำมนต์ครับโอ้โหตับเต่าโดด
ก็เมื่อวาน นานาอยากตกปลาใหญ่ไงครับ
โอ้ยระวังครับ
ไม่เอาจะเอาหนอน เอาไหมอะไรก็เอาไหม
โดน
มันใหญ่ไปไหนวะ นี่ไงเจอแล้วตัว
เจอปีศาจตอนนี้
เจอปีศาจ
มือก็พิการ
มือก็พิการ
ถ้าดูจากรอบหมุนดู
<laughs> เจ็บนิ้วอะ
โดนน้ำทะเลเมื่อกี้ เสบ
แสบ มันตื้อๆมากันแล้วผม สู้บ้างแหละ พอเลย เหี้ย ลอยลอยลอย
ตูนสปิว
ตูนสปิว สุดยอดไปเลยครับ
นี่ต้องใส่นี้ครับตกเวลาตกปลา
ใช่นี่ครับ เอ้ยอ่ะคุยนะคุยนะว้า
ตัวอ้วนนะครับ
ผมอวบนะ
2 ตัว 100ครับตัวนี้
2 ตัว 100นะ สุดยอดไปเลย
ให้ว่าไปขายป่ะ120
ขายกรุงเทพนะ
A few moments later.
โอ้มาแล้วครับโอ้โหงัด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 โอ้โหงัด
3 2 ปูด
งัดงัด
ปูด
งัดครับงัดโอ้ยกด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 
โอ้ ยใต้ท้องเรือโอ้ ย
โอ้ยกดครับกด
เกือบ360องศาแล้วครับ
โอ้ไซส์สวยครับผมโอ้ไซโลหางเหลือง
เวอร์อะไรไซส์2 ตัวโล
อะไร2 ตัวโลนะ
2 ตัวโล
เย้
มันอ้วนนะ
มีอะไรฝากถึงน้ำมนต์ไหมครับที่ไม่ได้มา
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า ผ่านบ้าน ผ่านแล้ว หน้าเรือหน้าเรือ ข้างท่อนไม้ ตี
มันเดือดแบบนั้นเลยเหรอ
เดือดแล้วก็ลง แล้วมันก็กัดยังไงไหม ขากล้องเลยครับ โอ้ยสู้ครับมันสู้ครับโอ้โหเสียงครับ
ไม่แน่
โอ้ย เบรก7 กิโลเอาอยู่ไหม7 กิโล ปิดให้หมดเลยนะ ยอมแล้วยอมแล้ว สีขนยอมแล้ว
ยกไหมถึงสวิง
ยกเลยเต็มปาก ชึบโอ้โห สุดยอดไปเลยครับ
ตกปลาเนี่ยปึ๊บเราจับแบบนี้ให้มันอ้าปาก
ครับ
ปกติมีครีมก็เอาครีมดึงดีกว่าปลอดภัย
ครีมอยู่ข้างๆไงครับ ล่อมือครูเข้าไปสบายใจ ยอมเลยครับวู้ฮู้ โอ้โหโอ้โหปลาที่อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่สีขนละมั้ง
ไซโล ไซส์7 ขีด
7 ขีดอ่ะ ไซโลนะ โอ้ ไม่แพงหรอก 300-400 เดี๋ยวไปถอยผ้าเบรกแบนดิกเลยครับผม เดี๋ยวมันออกมาทางนี้อย่าไปให้มันใกล้กับ สาย มาแล้วครับมันยอมแล้วครับมุดมาใต้เรือแล้วอะไรติดมาวะน่ะ
โอ้โห วุ้น
บุญ
นะ
ครูตักหน่อย
ในสุด
ทันไหม โอเคโอ้โห
ตัวแค่นี้นะ โหตาย
ตัวเป็นโลครับผม ว้าวสุดยอดไปเลย เหนื่อย ฉันละเหนื่อย สุดยอดไปเลยครับเอาเรือตามปลาครับผม โอ้ยเบรกไม่บอกกูเลย ไหน ตอนนี้ก็เป็นชั่วโมงสุดท้ายของวันนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่ สัมปันยื้อนะมาตกหมึกนะ แล้วก็เมื่อกี้กดสละไปนะครับ2 แต้มนะ ผมรอดแห้วแล้วครับสละสุดยอดไปเลย
ฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อนนะ ขิงกันก่อนนะขิงกันเองนี่แหละ
ผมต่อให้
ต่อให้แหละครับ โอเคโอเค เดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวผมคนไกลจะเสียหน้านะ <laughs> สุดยอดไปเลย ตกปลาจนกางเกงขาดดาก ครับผม <laughs> แกงโอ้โหเฮียถึงหินแล้วไอสัตว์นิดเดียว
จ้า
<laughs> ยอมแล้ว
จ้า จ้า
โหโคตรซิ่งอ่ะ
ดีก่อนเที่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยหมึกมาหมึกมาจับ เร็วเร็วครูเร็ว
โอ้ตัวแค่นั้น
จับ มาเร็วมาเร็วครู จับ
อ้าว แล้วทำไมไปทำให้มันพ้นหมึกอ่ะ
<laughs> มันตกใจอ่ะ หนีไปเลย ใส่ตัวเล็กดีกว่า กูรู้แล้วมันไม่จับหมึกใหญ่หรอก หมึกมันแถวนี้มันก็ตัวเล็กเหมือนกันนี่แหละ มีหมึกนี่หวายห่าพาผมไปตีปลาตั้งนาน ครับตกหมึกครับตกหมึกตัวแรกของวันนี้ครับ ชิคกรี่ทำงาน สวยๆสวยๆจะกลับบ้านอยู่แล้ว ว้าวยอดไปเลย น้องฟักทองครับน้องหมูป่าดิ สุดยอดครับ สุดยอดไปเลยครับ ชิคกรี่ทำงาน ป้าด โอ้สุดยอดไปเลย บรรยากาศของ ผลงานของวันนี้นะ ยอดไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นปลาสีขนนะปลาสละนะโอ้โหไซส์ big big นะบึ้มบึ้มนะและนี่ฮะไตฟิล์มจัดให้ครับผมโอ้โห เขาเรียกมื้ออะไรนะครับไตฟิล์ม
ครับ
มือยาจกครับ
มื้อยาจกโอ้โหไม่ยาจกครับมาเต็มลำเต็มชามขนาดนี้เต็มชานขนาดนี้
ควรจะขายเท่าไหร่ครับจาน
อาหารสุดหรูบนเรือสำราญครับ
ยอดไปเลยอ่ะบอกเลยว่าบนเรือสำราญนะโอ้โหดูฮะดูฮะท่านผู้ชมฮะ บรรยากาศแบบนี้กับเรือลำนี้ครับผมนี่ติดต่อได้ที่นี่ครับผมไตฟิล์มเดี๋ยวจะขึ้น Facebook กับเบอร์ติดต่อไว้ตรงนี้ติ๊งๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Eating Easy แล้วพวกเราไปไหนก็รอติดตามกัน แล้วพบกัน EP หน้าใช่ไหมครับ
บ๊ายบายเฮล
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมช่วยมันล้างเรือก่อน
ได้ครับได้ ยอดครับเราก็กิน มื้อเย็นสุดหรูกันนะ ตัววาซาบิแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย ไม่ต้องจิ้มอ่ะ หมึกเบิร์นซอส สุดยอดเลย ขอบพระคุณไต่ฟรีมากครับผม อร่อยอร่อย
ต้องไปจอดขายอยู่ถ้ำพัง
เราขายนะทำขาย อร่อย ขึ้นจมูก ชิมเนื้อปลา อะไรนะครับครู
สี่คนครับสี่คน
เนื้อขนนะ ไล่เลือดแล้วนะ ตัววาซาบินิดนึง แล้วก็ โชยุนะ บอกเลยว่า
เดี๋ยวเราลองบีบมะนาวใส่นิดนึง
เจ้า
ใส่ฝั่งไหนดี
ไหนก็ได้ครับครู
กระจายมันเดียวกันพอแล้ว
เลมอนเหรอ
แล้วมะนาวไม่เปรี้ยวนะครับแต่เค็ม
ครับ
เพราะมือไม่ล้างครับ
อันนี้เมาครับเนี่ย
มือไปเขี่ยอะไรมาก็ไม่รู้
มือไปเคลียร์มา
เพิ่
ใครจะ
ง
ไปเลียเค็มจะตาย <laughs> พามพาม
เดี๋ยวมาเตยหมึกนะครับ เตยหมึก ชิ้นนี้นะครับ สุดๆไปเลย จิ้มกับโชยุวาซาบินะครับ โชยุวาซาบิ ไม่ต้องหั่นเน้นๆขอเน้นๆ
สุดยอดไปเลยครับ
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับทานหมดแล้วนะครับ
ยอดไปเลย
ต่อไปก็ ล้างปากนิดนึงมีมะนาวล้างปาก
ทำการล้างปาก เนี่ยเลมอน เป็นเลมอนจากสีชัง หวานใช่ไหมครับ
ตาหวานเลย
น้ำลายแตกแล้ว
ไอสัตว์เอ้ยติดจมูกเลย
ยอดไปเลย
สุดยอดไปเลย
ขอบคุณนานาที่ติดตามรับชม EASY HUB เดี๋ยวพี่รับไปตก แล้วพบกัน EP หน้า สวัสดีครับ